สวัสดีค่ะ คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปวันนี้นะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้คุยกับนักเล่านักเมาส์ของเราจากประเทศ iceland นะเป็นท่านแรกทีเดียวนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกันในรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอรุณีจันหอมค่ะ อยู่ที่เรยาวิก iceland ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิ๋วค่ะ คุณจิ๋วนี่อยู่
ค่ะ
iceland มานานหรือยังคะ
ปีนี้เข้าปีที่9แล้วค่ะ เร็วมาก
โอ้โฮ
<chuckles> ความรู้สึกคือเหมือนเพิ่งจะมาอยู่เองเข้าปีที่9แบบไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยในที่นี้คือ
ปีที่ 9 แล้ว อ้าวไม่ได้อะไรไป <chuckles> อ๋อ
ภาษา ภาษาค่ะพอดีว่าไม่ค่อยได้สนใจตอนนี้เพิ่งกลับไปเข้าคลาสเรียนใหม่
ค่ะ เข้าคลาสอืมเขาเหมือนกับเป็นกฎหมายให้บังคับใช่ไหมว่าต้องเรียนภาษาเขาอย่างงั้นไหมคะ
ค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ภาษา ถ้าเราจะเอา citizen นะคะ
อ๋อ
เราต้องมีไปสอบแล้วก็เราต้องมีชั่วโมงเพื่อจะไป
อืม
ยื่นอย่างวีซ่า5 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อจะไปสอบเราก็ต้องได้ภาษาบ้างแต่โดยรวม
อืม ถึงแม้ว่าเราจะมีสามีเป็น iceland ก็ไม่ได้เป็นอัตโนมัติต้องไปสอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะเมื่อสมัยก่อนนี้ก็ยังว่าเห็นเขาบอกว่ามาเราก็คือได้พาสเลยแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วต้องมีแบบอยู่ถึงกี่ปีด้วยแล้วก็ต้องมีไปเรียนภาษาเขา
อืม อืม อืมต้องสอบอืม
ภาษาไวกิ้งแล้วก็เราก็ต้องไปสอบไปอ่านไปเขียนไป
อืม
test
ค่ะค่ะ
ค่ะเพิ่งจะ
ยากไหมยากไหมยากไหมตอนนี้ที
ยากยากไหม่ยากค่ะยาก
เราใช้ชีวิต อยู่ที่นู่นเราใช้ภาษาอะไรคะเราพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าเราพูดได้หรือเราพูดไวกิ้งได้บ้าง
ใช่ค่ะ เราพูดภาษาอังกฤษค่ะเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ตรงที่ว่า
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษแล้วเรามาอยู่อ่ะเราจะพยายามทำ active ตัวเองเพื่อจะให้
อืมอืม
พูดภาษา Icelandic ได้ง่ายขึ้นแต่ทีนี้พอ
อืม ค่ะ
เราเหมือนกับจิ๋วอะตอน
ใช้ภาษาอังกฤษได้อืม
ใช่ตอนจิ๋วไปจิ๋วเคยเป็นดีไซเนอร์ที่ของรองเท้ายี่ห้อแบรนด์ที่ไทยแลนด์นะคะ แล้วจิ๋ว
ค่ะ
ก็ไป ออกแบบไปสั่งออเดอร์ที่กวางโจวที่ประเทศจีนทีนี้เขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลยเราก็ต้องฝึกภาษาแมนดารินเพื่อในการสั่งออ
อืม อืม อืม
เพื่อสั่งอาหารเองเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ
มันก็เป็นเร็วมากเลย
้ค่ะ
อันนั้นน่ะมันจะเป็นเร็วมากเลยแต่พอเรามาอยู่ที่นี่ละ
อืม แต่เมื่อมีสังคมที่เขาใช้ภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้ไม่สามารถที่จะใช้ภาษา
ใช่ มันอยู่ในหัว ใช่มันก็เลยยากสำหรับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะเราจะไม่ค่อยสนใจไงเอ้าไม่เป็นไรเนี่ยคนที่นี่ก็ใช้ภาษาอังกฤษได้เราก็แบบจะทำงานจะพบปะผู้คนอะไรเงี้ยเราก็แบบใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อืมเข้าใจ อืม อืมไม่ เรียกว่าสถานการณ์มันไม่ได้บังคับขนาดนั้นใช่ไหม <chuckles>
ใช่ค่ะมันบังคับแค่เรื่องที่ว่าถ้าเราต้องทำพาสปอร์ตทำ citizen หรืออะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ภาษาราชการ
อืม อืมค่ะ
บางทีเราก็ให้เพื่อนช่วยแปล <chuckles>
อ๋
ส่วนใหญ่
<chuckles> หัวข้อวันเนี้ยที่คุยกับคุณจิ๋วเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่คุณจิ๋วทำอยู่ที่ iceland ตอนนี้คือสอน ทำอาหารไทยให้กับทั้งคน iceland แล้วก็คนต่างชาติที่อยู่ใน iceland ทำไมอาหารไทยมันถึงเป็นที่สนใจวันนี้ประเด็นนี้ขอพูดเรื่องนี้เราอาจจะคุยกับคุณจิ๋วเนี่ยหลาย
ค่ะ
part หน่อยเพราะว่าประเทศ iceland เป็นประเทศที่เรายังไม่เคยมีใครมาคุยด้วยเลยแล้วก็อยากคุยหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้ขอเรื่องอาชีพที่คุณจิ๋วทำที่นี่
ค่ะ
ทำมาได้ยังไงทำไมถึงได้มาจับพลัดจับผลูมาทำสอนอาหารไทยคะ
โอ โอเคค่ะก็เริ่มจากว่าตอนจิ๋วเป็น อยู่เมืองไทยนะคะจิ๋วเป็นดีไซแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะ
อืมไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลยเนาะ
แล้วพอเรามา ไม่ค่ะแล้วก็พูดง่ายๆคือเราอยู่เมืองไทยเนาะเราไม่ค่อยทำอาหารกินเองอ่ะเพราะว่าเราเดินไปปากซอยเราก็คือพูดง่ายๆหุงข้าวก็ยังไม่ค่อยเก่งเลย
อืม ทำอาหาร <chuckles> ใช่ <laughs>
แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วมัน
ค่ะ
หากินที่ตามใจเราอ่ะมันค่อนข้างลำบากเราก็เลยต้อง
อืม อืม
พัฒนาตัวเองในการที่จะแบบ ผลิตอาหารออกมาเอง
ทำอาหารเองอา
ใช่ผลิตออกมาเลยก็เลยเริ่มเป็น
ค่ะ
professional ขึ้นแล้วทีนี้ก็ลามปามไปถึงการที่แบบว่าเราทำอาหารต่างชาติด้วยอะไรด้วยคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วทีนี้พอเป็นดีไซเนอร์จากที่ไทยแล้วพอเรามาที่
อืม เออค่ะ
iceland เนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าประเทศ iceland เป็นประเทศที่ประชากรน้อยมากก็คือมันเป็นเกาะเล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่ระหว่าง ล้อมรอบด้วยทะเลแอตแลนติกค่อนข้างมาทางใต้นิดนึงก็คือไม่ติดกับประเทศใดๆเลย
อืม อืมค่ะ
อยู่ค่ะล้อมรอบด้วย ocean นะคะ Atlantic Ocean แล้วทีนี้
ค่ะ อืม
มัน เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ พวกแฟชั่นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ยมันตลาด marketing มันเล็กมาก
อืม ไม่ค่อยมีเหรอคะอืมค่ะ
เราก็มานี่เราก็ไม่มีงานทำพูดง่ายๆก็คือ
อืม ค่ะ
เราไม่มีงานทำไอแนวสายที่เราถนัดเราก็เลยแบบเริ่มจากก็ตอนแรกมาก็คือยังไม่ได้ทำงานเลย3
อืมค่ะ
ปีเกือบ4 ปีแรกก็คือเที่ยวอย่างเดียวท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืมแต่อย่างที่บอกว่าก็คือว่าวิชาชีพที่เราติดตัวมาเนี่ยมันไม่เหมาะกับสถานการณ์ของที่ iceland เราก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรในช่วงแรกใช่ไหมคะอืม
ด้วยที่ว่าแฟนสามีอยากให้เราเรียนรู้วัฒนธรรม culture แล้วก็
อื ม
ความเป็นอยู่ของผู้คนให้มากกว่า ที่เราแบบว่าพอมาปุ๊บแล้วเราไม่ค่อยรู้อะไรเลยแล้วเราก็จะแบบฉันจะไปทำอะไรอ่ะแล้วทีนี้เรา
อืม ค่ะ ก็คือให้ปรับตัวให้เวลาปรับตัว
เป็นคนที่ค่อนข้าง ปรับตัวใช่ค่ะปรับตัวด้วยแล้วก็การที่ว่าเราอยากจะไปอยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่งเนี้ยเราต้องปรับกับภูมิอากาศหรือว่าการเป็นอยู่การกินการผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเขาก็
อืม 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 อืมๆค่ะ ค่ะ
take your time take your time แล้วก็คือแบบว่าอุ้ยฉันอยากเที่ยวฉันอยากเที่ยวก็ให้เราเที่ยวอย่างเดียว
อืมๆๆ
แล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวอะไรเป็นจนวันหนึ่งเราเบื่อแล้วเราแบบโอ้เราอยากทำงาน
<chuckles> อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มไปทำงานก่อนค่ะเริ่มไปทำงานแต่ว่าเขาพอดีว่าเรา เราไม่อยากไปทำแบบเชฟหรือว่าทำร้านอาหารโดยตรงแต่เราอยากคือมีไอเดียมากกว่านั้นเราก็เลยบอกว่าเรามีความสามารถมากกว่านั้นฉันอยากเป็นแบบ
อืม อืม
create เมนูก็คือเหมือนกับออกแบบอาหารนะคะ
อืม ค่ะก็คือ
คือ
จากการที่ออกแบบเสื้อผ้ากลายเป็นออกแบบเรื่องของอาหาร
<chuckles> จริงๆมันสายคล้ายๆกันนะคะพี่ชมพู่มันคล้ายๆกัน
ใช่ไหมคะเออ ใช่ๆๆมันก็คือ
มันเป็นการ create เหมือนกัน
ที่
มันเป็นการผสมผสาน
ใช่
ใช่เพราะว่าการทำอาหารเนี่ยมันเป็นการดีไซน์โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนกับว่าอย่างถ้าเขาแบบว่าเออเราเข้าใจแหละอาหารหลักๆก็คือถ้าเราอย่างเราไม่ชอบเหมือนกันที่ฝรั่งเอาอาหารเราไปดัดแปลงนู่นนี่นั่น
อืม ค่ะ อืม อืม อือๆๆๆ
แต่ว่า เราชอบแบบว่าอย่างเช่น ครั้งแรกที่ไปทำร้านอาหารเนี่ยคือเป็นร้านของเพื่อนแกแล้วก็เป็นอาหารค่อนข้าง healthy และแต่เขาชอบอาหารไทยมากแต่ทีนี้เขาต้องการเป็นอาหารไทยแนววีแกนหรือว่า
อืม ค่ะ อืม อ๋ออ๋อค่ะ
vegetarian ก็คือเราจะทำอย่างไร
ค่ะก็คือ ไม่มีเนื้อสัตว์อืม
ให้มันเป็น ใช่ค่ะแต่อยากได้เป็นอาหารไทย
อืม
แต่ที่เป็นแบบแนวที่ต่างชาติกินได้แต่เราก็ไม่ได้ใช้ชื่ออันนั้นเลยอย่างเช่นที่ตอนนี้ที่มีคำครหากันว่าฝรั่งเอาต้มข่าไก่เอาต้มยำไปทำแบบต้มยำทำแกงเลยอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นเราแค่ว่า mix เป็นอีกเมนูหนึ่งไปเลยเพียงแต่ว่าใช้ recipe ใกล้ๆเคียงอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ <laughs> เออ เอออืมอ๋อ เออค่ะๆอืม
ประมาณนั้น แล้วก็เลยได้ไปทำร้าน เหมือนกับเป็นร้านแบบกึ่งฟาสต์ฟู้ดด้วยซ้ำแต่ว่าก็คือเป็น
อืม
create อาหารให้เขาประมาณจานสองจานนะคะแล้วก็
อืม
ทำอยู่ประมาณ2 ปีตอนแรกคือจุดประสงค์ที่ไปทำก็คืออยากเปิดร้านอาหารเอง
ค่ะ อืม
แต่ว่าอยากเปิดร้านอาหารเป็นร้านอาหารแนว healthy อะค่ะเพราะว่าร้านอาหารไทยเยอะมากที่นี่ร้านอาหารไทยเยอะมาก
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะ เหรอ iceland เนี่ยเหรอคะอ๋อ
เป็นประเทศที่เล็กแต่ว่าคน ค่ะแต่ว่าร้านอาหารไทยเยอะมากก็
ค่ะ
อร่อยด้วยเราก็เลยแบบเออไม่อยากไปทำแข่งกับเขาแต่เรามีแนวของเราว่าเราจะทำยังไง
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเราไปทำได้สัก2
ค่ะ
ปีแล้วเราว่ามันไม่ไหวหรอกเราไม่มีเวลาเที่ยวแน่นอนถ้าเรามัวแต่มาทำร้านอาหารเพราะว่ามันยุ่งยากมากเลยพี่
อืม อืม
มันต้องดูแลนู่นนี่นั่นแล้วเราค่อนข้างรักอิสระรักการเที่ยวอยู่
ค่ะ อืม
เราก็เลยแบบว่าเออบอกสามีว่าไม่ไม่ดีกว่าเราว่าแนวนี้
อืม ไม่คิดว่าเปิดร้านแล้วไม่เอาแล้วอืม
ไม่เอาแล้วค่ะล้มเลิกความตั้งใจไปเลยเพราะว่ามันดูจากเจ้านายทำงานแล้วแบบไม่ไหวอะค่ะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย
อืม ค่ะ มันเป็นมันเป็นงานที่ต้องเป็นภาระตลอด routine ตลอดอย่างงั้นใช่ไหมคะอืม
มาก ใช่ค่ะเพราะว่าเราปล่อยมือไม่ได้หรอก
ก็แล้วก็เลยมา ได้ไอเดียในการที่สอนเป็นคอร์สอย่างงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วการเปิดมาม่าไทย Cooking Class เนี่ยค่ะ
อืม
เราจิ๋วมันอยู่ได้ปีนิดนึงก็เปิดเลยนะคะก็ทำเลย
อ๋อ อ้าวเหรอคะอ๋อ
ไม่ได้ ทำก่อนที่จะไปทำเป็นงาน
ทำก่อนแล้วใช่ไหมอ๋อ
หลักทำก่อนค่ะปีหมายถึงว่าพออยู่ได้ปีนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทำคือไอเดียเนี่ยมาจากการที่สามีเห็นเราชอบทำอาหารแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันืว่า
ค่ะ อ ม
แล้วทีนี้เราจะค่อนข้างโชคดีหน่อยตรงที่ว่า background เราเขาสนับสนุนเต็มที่แล้วเขามี background ให้อย่างเช่น
อื มๆ
เพราะว่าอย่างบริษัทสามีเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มีอยู่4บริษัทใช่ไหมคะ มันจะมี1บริษัทที่เป็นมีการท่องเที่ยวก็คือมีท่องเที่ยวใน
อืม อืม
iceland แบบ
ค่ะ
luxury แล้วก็มีท่องเที่ยวก็คือคน
อืม
Icelandic ไปเที่ยวยุโรปหรือเที่ยวทั่วไป แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็เป็นATV
อืม
Safari ก็คือ biking อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็น extreme หน่อย
อืม
และอีกบริษัทหนึ่งคือเป็นบริษัท Events ซึ่งตรงบริษัท Events เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ที่แกเห็นว่าจะสามารถเอา
ก็เอาตรงนี้มาจับอืม
คลาสใช่เอาคลาสของ Cooking Class ไปเข้าได้ก็คือเป็นอีเวนต์ของอย่างเช่นปีหนึ่งเนี่ยของที่
อืม
iceland เนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับว่าให้พนักงานเหมือนจัดปาร์ตี้จัดอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะว่ามีไปดินเนอร์กันหรูๆหราๆเนี่ยเขาจะมีแบบ
อืม อืม
มา book ทางบริษัทอีเวนต์เนี่ยค่ะ ว่ามีเล่นเกมมีสมมุติว่ามีพนักงาน200คนอย่างเงี้ยก็จะมีว่าฉันจะไปแช่น้ำร้อนสัก20 คน30คนอีก30คนไปขับ
ค่ะ อืม
ATV อีก
อืม
20คนจะไปนู่นไปนี่อีก30คนขอมา cooking class แล้วกัน
อืม ไป แอดเวนเชอร์ ไม่ไหวก็มา Cooking Class อ๋อเป็นที่มา
คือก็จะแบ่งกัน ไป ใช่ก็เลย add งานของเราเข้าไปค่ะก็เลยลอง
อืม ค่ะ
test ดูว่าเราจะเป็นแบบฝีมือประมาณไหนก็เริ่มสอนตั้งแต่ปี2015ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
พอมาอยู่จริงๆ
ค่ะ
เราก็เลยได้เริ่มมาลองทำดูแล้วทีนี้มันค่อนข้างประสบความสำเร็จมากเพราะว่าเหมือนกับหนึ่งปากต่อปากด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าลองทำเพจโปรโมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันติดที่ว่าจิ๋วไปรับงานติดติดต่อกันไม่ได้เพราะว่าตอนช่วงนั้นเราก็เริ่มทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้วันเวลาทำงานมันไม่ตรงกันเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแค่สอนอย่างเดียวไงมันต้องมีการ
อ๋อ ค่ะ อืม
วางแผนงานอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเขาจะส่งอย่างแฟนก็จะส่งข้อมูลมาให้ก่อนว่าฉันมีกลุ่มที่จะ book 30คนนะวันนี้วันนี้เธอสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
เพราะอย่างถ้าเราบอกว่าโอเคเราดูวันแล้วแล้วว่าเราจะหยุดมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2วันนะคะเพราะว่าเราต้องดูจำนวนคนเราต้องไปดูสถานที่ที่เราจะสอน
อืม ค่ะ ไปเตรียมที่อืม
เราต้อง ใช่เราต้องไปช้อปปิ้งอาหาร
อืม
ช้อปปิ้งของที่จะเอามาสอนเราต้องมาตัดเตรียมแล้วตอนนี้เรายังไม่มีครัวเป็นของตัวเองก็ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากอะค่ะถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีครัวมันต้องมี
อืม อืม กำลังจะถามเลยค่ะว่า อย่างสถานที่ อย่างเงี้ย เราก็ใช้เป็นชั่วคราวใช่ไหมคะเป็นเช่าที่ชั่วคราว
ค่ะ ชั่วคราวค่ะเช่าเป็นเช่า
ไม่ได้ว่าเป็นสถานที่ เป็นห้องหับอะไรของเรา ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นใช่ไหม?
ไม่ค่ะก็มีโครงการจะทำอยู่แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะแบบ
อืม อืม อืม
โฟกัสไปทางนี้เต็มๆเลยไหม
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องมีการ
ค่ะอืม
ยื่นเรื่องที่จะว่าฉันขอสร้างครัวนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราแบบประเทศไทยแล้วฉันจะสร้างอะไรเงี้ยไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ๆ ๆ ไม่ได้ใช่ไหมต้องมีขออนุญาต
เพราะมันไม่ได้
แต่เนี่ยเห็นนี่คือนักเรียนในคลาสทั้งหมดเหรอคะเนี่ย?
มันต้องขออนุญาต นี่เย่เย่เนี่ยคือแบบว่าเราต้องหยอดมุกด้วยนะพี่
โอ้โฮคือแบบเห็น เห็นภาพแล้วแบบว่า
เราต้องหยอดมุกนะ
ทำไมคนสนใจอาหารไทยขนาดนี้ คือแบบแล้วทุกคน
ผู้ชายด้วยนะคะผู้ชายเยอะมาก
ใช่
ดูสังเกตดูหนวดเคราเฟิ้มเลย <laughs>
ไม่เข้าใจว่า ทำไมผู้ชายถึงสนใจ แล้วเดี๋ยวนะเขาเป็น ส่วนใหญ่เขาเป็นอาชีพที่เป็นกุ๊กอยู่แล้วไหมคะ หรือว่ายังไงคะ?
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ก็เป็นพนักงานบางคนก็บางทีมมาก็เป็นคุณหมอ
เหรอคะ?
คุณพยาบาลแล้วแต่บริษัท
เออ แต่อยากรู้เรื่องอาหารไทย อ๋อ
ก็เราเป็นแบบ fun building อะค่ะ fun cooking
อืม
ก็คือ cooking class เราจะมีแบบ3
อื ม
option ก็คือ
ค่ะ ยัง ไง?
serious cooking ก็คือแบบว่าจริงจังกับการ cooking อันนี้เป็น
ก็มีด้วย ให้เลือก อ๋อ
fun building ก็คือ fun building นี่ก็คือว่าจะ
อ๋อ
enjoy ในการทำอาหาร
ไม่ได้แบบว่า
สนุกไปคุยไป
ลึกเป็นกุ๊ก ไม่ได้เป็น
ใช่แต่จิแต่เราก็ให้เขาทำเองซะส่วนใหญ่ก็คืออย่างเช่นเฮ้ยผัดไทยอยู่มาผัดไทยเองเลยแต่เราก็จะแบบสนุกสนานนี่ค่ะบางคนก็ห่อปอเปี๊ยะนะคะ
กุ๊กขนาดนั้นอืม อืม อ๋อ อืม
เรามีเมนูปอเปี๊ยะทอด ก็แบบห่อเบี้ยวห่อบูดก็หยอกล้อกัน
อืม
เธอต้องกินนะ เธอทำแตกเธอต้องกินของเธอเองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าบูลลี่เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบ
อ๋อ อันนี้ <chuckles>
<laughs> บูลลี่แล้วตามมุกเราอะไรเงี้ย
คลาสหนึ่ง คลาสหนึ่งนี่ใช้เวลา 1 วันเลย ทั้งวันเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ 3 ชั่วโมงค่ะรวมกินด้วย
หรือยังไง? 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่คือกี่อย่าง?
ใช่แล้วแต่ เราจะไม่เกิน4 ชั่วโมง ทั้งรวมที่เขารับประทานด้วยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดู
เออ ค่ะ
เราถึงบอกว่ามันค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าเราจะรับคนจำนวนเยอะๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลย คือ
ค่ะ
เราต้องมีแบบแผนว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงให้เขาเสร็จภายในเท่านี้เพราะว่าเขาจะมีโปรแกรมต่อหลังจากที่กินของเราเสร็จ
อื ม อือฮึค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาแบบกลับบ้าน แล้วเราเช่าก็มีระยะเวลาเนี่ย อันนี้เป็นคลาสที่เยอะที่สุด45 คน
45 คน แล้วคุณเอาเตาเตาที่ไหน
ใช่ค่ะ
เอาที่ไหนมาให้เขา cooking ยังไงคะ?
อย่างที่นี่ของบริษัทนี้ที่ book มานี่เขามีครัวของเขาครัวเขาใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อ เขามีที่ของเขา
บางที่เนี่ย ค่ะ บางที่เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่มีครัวละอาหารของบริษัทตัวเองอยู่แล้ว เหมือนโรงอาหารของตัวเองอะค่ะ
อ๋อ อา ค่ะ
เขาก็จะทำเอาตรงเนี้ยมาให้เราใช้สอนแล้วเขาก็จะเหมือนกับลดขอลดราคาไปในตัว
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดบางบริษัทเขาไม่ได้มี
เพราะว่าเขาเตรียมที่ให้ อืม
ใช่ค่ะ มันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่detail เล็กๆน้อยๆเยอะมากที่แบบว่า
อืม ๆ ๆใช่แล้วเตรียมคนเดียวเลยเหรอ?
ก็ยอมรับว่ามัน อะไรนะคะ
มีผู้ช่วยไหมคะ เตรียมคนเดียวเลยเหรอคุณจิ๋วทำคนเดียวอ๋อ
มีค่ะมีค่ะก็จะเป็น มีจะเป็นครูผู้ช่วย ก็คือสอน main คู่กับจิ๋วไป
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วก็มีจะมีบางทีก็เอาลูกไปช่วยเอาลูกเพื่อนไปช่วย ลูกเพื่อนเป็นต่างชาติเหมือนกันก็แบบ
อืม
อย่างพวกนี้เขาก็จะไปคอยเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะคอยไปดูว่าคนนี้หั่นยังไงยังไงยังไงนะเพราะว่าเผลอไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เผลอแป๊บนึงนี่สับตะไคร้ละเอียดยิบเลยค่ะ
กำกับให้
เราจะให้ทำตะไคร้ข่าไก่โอ้โห
<laughs>
หันมาอีกทีนึงไปสอนคนนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งหันไปสับตะไคร้ละเอียดยิบเป็นใส่ยำเลยค่ะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้นะคือบางคนเขาทำอาหารไม่เป็นจริงๆเนาะ
<chuckles> อืม อืม ใช่ เขาไม่รู้ไงใช่ไหมอืม
ใบมะกรูดอย่างเงี้ยเขา ไม่รอถามเลยนะข่าอย่างเงี้ยเขาสับละเอียดยิบเลย
อืม อืม <chuckles>
เห็ดเหิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลกมากแต่ว่าก็สนุกสนุกดี
อ๋อ ค่ะ
สนุกดีค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ คลาส หนึ่งนี่เราได้กี่เมนูคะ?
จิ๋วจะทำอย่างนี้นะคะ จิ๋วจะมี private cooking class ด้วยนี่อันนั้นคือจะรับไม่เกิน8คนอันนี้คือสอนที่บ้านอันนี้ก็จะเป็นืคลาสที่ว่าซีเรียสเหมือนกับว่าจริงจังมากในการที่จะเรียนรู้ว่าใช้
อืม อ ม อืม ๆ ๆ ค่ะ
เครื่องปรุงยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าเป็น
อืมลงละเอียด อืม
fun building นี่ก็จะเป็นแบบว่า หั่นไปตามที่ฉันบอก ปรุงไปตามที่ฉันบอกแล้วเธอก็ผัดเองเละก็กินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อันนั้นก็จะ อันนั้นก็จะเป็นเมนูวนซึ่งจิ๋วจะทำเป็น
อืม
book อยู่แล้วที่ book ที่เห็นนะคะก็จะมีว่าส่วนประกอบอะไรยังไงไงเขาก็เอา
ค่ะ
book กลับไปแล้วก็ไปอ่านได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเขาอยากจะแบบได้เมนูมากกว่านั้นเขาจะติดต่อมาหลังไมค์เองแล้วก็จะมาขอเรียนส่วนตัว
อืม อืม อ๋อ
อันนี้มันก็เป็นการเปิดตลาดอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าเราสามารถเอาดึงลูกค้ามาเรียนเป็น
อา
private ได้ด้วย
เออค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนใบเบิกทางเฉย
แล้ว เมนูที่เขาสนใจทำนี่มันคืออะไรคะ มันเป็นเมนูที่แบบฮิตๆของเราไหม?
เมนูที่เขาสนใจจริงๆเขาก็สนใจหลายอย่างนะคะประเทศ
อืม
อาหารไทยนี่มีเป็นพันเมนูเนาะแต่ว่าเราดูแล้วว่า
อืมใช่
ค่อนข้างที่จะแบบ
ที่ฮิต ๆ
ที่ก็คือก็อย่างผัดไทยนั่นแหละค่ะ <laughs> เมนูทั่วโลก
ผัดไทย อา
ผัดไทยแต่จิ๋วจะมีผัดไทยปอเปี๊ยะทอดแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้ม ต้มข่าไก่
ต้มข่า อืม
ต้มข่าไก่เพราะว่าต้มข่าไก่นี่ พิสูจน์มาแล้วว่าเขากินได้โดยที่ไม่ต้องรับประทานข้าว <laughs> เขาจะกินเหมือนซุปค่ะ
อ๋อกินเป็นซุป กินเป็นซุปได้เออ
เขาจะกินเหมือนซุป ถ้าเป็นต้มยำหรือพะแนงอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่ feeling ของการกินซุป
ค่ะ อ๋อ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการหุงข้าวใช่ไหม ก็เสร็จแล้วก็ทานได้เลย
ใช่แรกๆก็มีหุงข้าวค่ะแรกๆมีหุงข้าวหลังๆเริ่มแบบโอ๊ยไม่ค่อยมีคนกินข้าวเท่าไหร่เพราะว่ากินแค่ปอเปี๊ยะแล้วผัดไทยแล้วก็กินต้มข่าไก่กุนเชียงแล้วจบแล้วค่ะก็เลย
อืม <chuckles> ก็อิ่มแล้ว อืม อืม
ตัดข้าวไปหลังๆแต่คือการที่ว่าเราจะทำเมนูอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ค่ะ
คาบเกี่ยวกับว่าเวลาพอไหมแล้วมันควรจะเป็นแบบไหนแบบไหนมันเป็น
อืม
step step ด้วยไม่ใช่ว่า
อืม
ฉันจะเอาเมนูอะไรมาใส่รวมกันก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราก็คิดแล้วว่าเอ้ยอย่างเราไปเดินตรอกข้าวสารอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันจะมีผัดไทยขายคู่กับปอเปี๊ยะพี่จะเห็น
อา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นว่ามันต้องอย่างนี้สิ
อืม
คือเหมือนแห้งอย่างนึงกินเป็นผัดอย่างนึงซุปอย่างนึง
อืม อาเป็นแบบว่า
มันต้องเป็นไอเดียคิดด้วยมันไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้
เห มาะสม
ใช่
อืม ค่ะ
นะมันจะ
แอบถามนิดหนึ่ง อย่างงี้ ค่าเรียนอย่างเป็นแบบ คลาส ที่ไม่ซีเรียส อย่างเงี้ย เราคิดตังค์เขาเท่าไรยังไงคะ บอกได้ไหม บอกได้ไหม? ประมาณ
อันนี้มันเป็นราคาที่เขาพรูฟมากับบริษัทของสามีค่ะอย่างจิ๋วนี่ก็เท่ากับว่า
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ
รับมาอีกต่อหนึ่ง
รับมาเลยไม่ได้คิดเป็นหัวแล้ว
แล้วพอเขา
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างเขา book มาอย่างเงี้ยเขาจะ book มาเลยว่า200พนักงาน200คนแล้วแกก็จะให้
โอ้โฮ
ใช่แกก็จะให้ ให้ราคาไปว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ
เท่านี้นะ อ๋อรวมค่าอุปกงอุปกรณ์อาหงอาหาร
ทีมนี้จะไปตรงนี้เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
อืมค่ะ
แต่โดยรวมก็โอเคค่ะเพราะว่า ก็ราคาค่อนข้างดี ราคาค่อนข้างดีกว่า
อืม
ตกหัวหนึ่ง
แล้วอย่างไพรเวตล่ะไพรเวต
private นี่อยู่ประมาณหัวละ3,000ถึง5,000 บาท
อ๋อ ค่ะ แล้วไพรเวตอย่างแบบนี้เนี่ยมันกี่เมนูนะคะ
ต่อสองสาม
2-3 เมนูเขาเลือกได้เลยใช่ไหมว่า
ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยเรียนเลยก็จะให้
อืม
basic เหมือนกัน อาหารที่เรามีในเมนู
อ๋อเริ่มจากเบสิกก่อน
ใช่แต่ถ้าเกิดใครมาซ้ำเราก็เปลี่ยนเมนูให้
อืม อืม
แค่นั้นเองเพราะว่าบางคนเขาเรามีช่วงหนึ่งที่ว่าเราลองขายแพ็กเกจ
นะ
คริสต์มาส gift card อะค่ะ
เออค่ะๆ
เขาก็จะซื้อไปให้แฟนเขาจริง ๆ แล้วก็ผลประโยชน์ให้ตัวเอง <laughs> ซื้อให้แฟนให้แฟนมาเรียนทำอาหารไทย
คือให้มาเรียนเงี้ยเหรอ <laughs> เออ
แล้วเขาก็
แสดงว่าคนที่นู่นชอบอาหารไทยกันมากทั้งมีร้านอาหารไทยเยอะคลาสอาหารไทยก็มีคนเรียนเยอะ
อันนั้นก็
อย่างงี้เรา
เยอะนะคะ จริงๆที่นี่มีโรงเรียนสอนทำอาหาร แล้วก็มีเอาคลาสอาหารไทยเข้าไป add เข้าไปด้วย แต่ว่าเขาก็จะใช้ครูคนไทย
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะไม่ได้รับเยอะค่ะ ไม่ได้รับบ่อย
อืมอ
มันเกี่ยวกับแผนืการโปรโมทด้วย
ม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเห็นเขารับบ้างนานๆทีหรือว่า
อืมๆ
แต่น่าจะเป็นของจิ๋วเนี่ยที่ใหญ่สุดแล้วใหญ่สุดในที่นี้คือว่ารับกลุ่มทีถล่มทลาย
เยอะๆ อืม <chuckles>
ไม่รู้ทำได้ยังไงเหมือนกันปวดหัวเนี่ย
นั่นน่ะสิเห็นภาพแล้วแบบว่าโอ้โฮคนสนใจขนาดนั้นแล้วอย่างนี้มันมีส่วนในการที่จะเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยไหมอยากมากินอาหารจริงๆที่เมืองไทยอะไรอย่างงี้เขาพูดถึงไหมว่าเขาบางคนก็เคยมาเมืองไทยไหมคะเขานักเรียนเรา
ส่วนใหญ่ก็เคยไปนะคะ แต่ว่าพี่ต้องเข้าใจว่า
อืม
ทางแถบเนี่ยสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขาจะยากในการที่จะไปทางนู้น
ค่ะ
คือพี่จะเห็นเลยว่า
อืม
คนจาก iceland นอร์เวย์เดนมาร์กเนี่ยจะ
อืม ค่ะ
จำนวนน้อยกว่ายุโรปทางใต้ที่จะไปเที่ยวประเทศไทย
อืม
เพราะว่า มันเดินทางค่อนข้างไกลค่ะ
อืม
อย่างของ iceland เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องสองสามต่อค่ะ
อืม อ๋อเหรอคะเออเวลา
ไม่มี direct flight ค่ะ
ไปที่นู่นเนี่ย เวลาที่นู่นต้องเราต้องลงที่ไหนยังไงคะออกจากที่เมืองไทยเนี่ยไปยังไงคะ
มัน
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ของเรามันไม่มี direct flight อะค่ะพี่ของหนูอะค่ะประเทศอย่างนอร์เวย์เขายังมี
อืมค่ะ
direct flight แต่ที่ iceland นี่ไม่มี direct flight ก็คือเราต้องไปเปลี่ยน
อืม
ทางยุโรปหรือว่าทางดูไบทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
บางคนก็สะดวกต่อเดียวอย่างหนูเนี่ยสะดวกไปไทยหนูจะสะดวกแค่ต่อเดียวหนูไม่ชอบเปลี่ยนหลายต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะ
อาแล้วไปยังไงคะไปยังไงคะ
safe หน่อย ก็ส่วนใหญ่ก็จะ flight ไปที่โคเปนเฮเกน
อืม
หรือไม่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโคเปนเฮเกนซะส่วนใหญ่ หรือไม่ก็ทางเยอรมัน
อืมขึ้นจาก Copenhagen อืม
ค่ะ ก็คือต้องบินไปทางนี้ก่อนสัก3-4 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อ๋อค่ะ
แล้วก็บินจากโคเปนเฮเกนไปไทยก็ประมาณ11 ชั่วโมง
ก็ยัง 2ต่อก็2ต่ออืม
แค่นั้นค่ะ แต่บางคนก็นู่นน่ะสามต่อไปดูไบแล้วถึงจะไปโคเปนก่อนแล้วไปดูไบอันนี้ก็คือจะ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่ค่ะมันเป็นช่วง
จะเซฟ cost ไปได้หน่อยหนึ่งอย่างงั้นใช่ไหมคะอืม
น่าจะประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ไม่รู้เนาะเราไม่ค่อยสะดวก <laughs> ให้ขึ้นเครื่องไปไทยทีคิดแล้วคิดอีกเลย
<chuckles>
เป็นคนไม่ค่อยกลับเมืองไทยเท่าไหร่ เหนื่อยเดินทางมากพี่
แล้ว นั่นน่ะสิคะ ไกลขนาดนี้ แล้วอย่างงี้เนี่ย การทำคลาสในต่อปีเนี่ย ประมาณสักกี่ครั้งได้คะ คลาสอาหารไทยแบบนี้
ถ้าถี่ๆนะคะ ถ้าถี่ๆบางทีก็ปีหนึ่งมี3-4ครั้งแล้วแต่เราจะรับไหวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันติด
อ๋อก็ไม่ เยอะมากอืม
จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั่นค่ะ แต่ว่ามันช่วงที่ผ่านมาคือมันติดที่ว่าเรา มีงานประจำอยู่ เราไม่สามารถแล้วบางทีเราเหนื่อยหนูก็
อ๋อเป็นเพราะเราไม่สะดวก อืม
ใช่ค่ะหนูก็จะแบบไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะแบบปฏิเสธได้ก็คือ
อืม อืม
แกก็จะตอบไปว่าโอเคไม่มีคลาสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราเป็นคนแบบว่าไม่ได้เร่งรีบในการแบบว่าหาเงินหรืออะไรเงี้ยก็คือทำ
ค่ะ ๆ ใช่ๆ ๆ อยู่สบาย ๆทำ
happy ก็ทำใช่ก็จะประมาณ
อืม ค่ะ แล้วเท่าที่อยู่ iceland มา 9 ปีเนี่ย ชอบอะไรของที่นี่มั่ง ประเทศนี้ให้บรรยายให้ฟัง เล่าแบบสั้น
ชอบทุกอย่าง
ๆ เนี่ยอะไรบ้าง เหรอคะ?
ชอบทุกอย่างค่ะก็คือ
อืม
ระบบสวัสดิการระบบ
อืม
เรื่องประเทศนี่ชอบที่สุดแล้วเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติที่นี่มันธรรมชาติสวยมาก
อืม
ถ้าเกิดว่าพี่ Google เข้าไปดูเนาะ iceland เป็นประเทศที่ไม่เหมือนโลกอ่ะมันเหมือนแบบ
อืม
ดาวดวงหนึ่งในจักรวาล <chuckles> แต่หนูชอบเรียกดาวอังคาร
เหมือนแยกออกมาเป็น
ค่ะพี่มันเป็นเกาะ
โลกของ
เกาะเนี่ยมันเป็นเกาะ
อืม
เกาะเนี่ยมันไม่ใหญ่ไงคะพี่ประชากร 350,000คน
ค่ะ ๆ อืม
ประชากรมีแค่
แค่นั้นทั้งหมดเลยนะ อืม
อันนี้สำรวจปี 2561 นะคะไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็อยู่ประมาณนี้ค่ะมีตายมีเกิดมีแก่
อืมค่ะ ค่ะ <chuckles> แล้วมีต่างชาติมาอยู่เยอะไหม?
<chuckles> แต่ว่าเขาจะ ต่างชาติก็เริ่มเยอะค่ะเพราะว่ามีการช่วยเหลือจาก
อืม
ยูเครนนะคะเกี่ยวกับสงครามรัสเซียแล้วก็เข้ามาทีละเป็นพันๆอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะรับผู้อพยพจากยูเครน
ค่ะคนไทยก็แค่
อืม
รู้สึกว่าแค่พันกว่าคนนะคะที่อยู่ที่นี่
อ๋อ มีคนไทย มี
หนูก็
การปฏิสัมพันธ์กันไหม มีสมาคมคนไทยที่ iceland อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
อู้มีค่ะมีค่ะหนูก็เพิ่งเคยไปงานกฐินมาของปีนี้เองหนูอยู่มา9
อ๋อ อ๋อ
ปีหนูก็ไม่เคยไป <chuckles> หนูก็ไม่ค่อย
มีวัดเหรอคะ มีวัดไทย
มีวัดค่ะ วัดเหมือนบ้านเลย
อ๋อ
ก็คือเขาก็เรียกเป็นวัดก็มีวัดค่ะมีพระ
อ๋อ ค่ะ ก็คือทำบ้านให้เป็นวัด อืม ค่ะ
ค่ะมันไม่มีเป็นวัดแบบว่าเหมือนบ้านเราหรอกไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรหรอก แต่ก็พอให้คนเป็นที่พึ่งพาทางใจได้
ค่ะอา
ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตจบ ตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนในเรื่องของการสอนทำอาหารไทยใน iceland นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าหรือว่าตอนหน้าจะให้คุณจิ๋วเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ให้พาไปเที่ยวสถานที่ต่าง
ได้
ๆ ที่ iceland ที่คุณจิ๋วได้ไปมา
ได้
ซึ่งถ่ายรูปเก็บไว้ เดี๋ยวเราให้คุณจิ๋วแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณคุณจิ๋วนะคะ
ได้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นนะคะ สำหรับ คนไทยที่ไปสอนทำอาหารไทยที่ iceland นะคะ ติดตามกันต่อไปสำหรับตอนต่อไปตอนที่ 2 ที่เราจะคุยกับคุณจิ๋วในเรื่องของที่ท่องเที่ยวที่ iceland มีที่ไหนบ้าง เราจะติดตามไป วันนี้ จบเท่านี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ